สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ป้าท้ายบ้าน ชาแนล นะคะ
ปักแล้ว
FC จ๋า
แล้วก็ปักเลยดีกว่า
มา
แดดร่มลมตก
นี่นะคะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปัก
นี่นะสวย
เราเอาฟางไปไว้ตรงนี้มันเรียบร้อยก่อนแล้วเราค่อยมาปัก
ไป นี่นะคะสวยงาม
ดีไหม
มันระเนระนาดถูกป่ะ
เอามาปักนี่เอาปักรอเหรอ
ตรง
ก็ปัก
บาโบบายนะคะสี
ตรงนี้ก็เป็นร่มดีมากเลยนะ
สวยมากเลยนะคะสี โอ้โหสวยมาก
ร่มดีอะร่มพ่อดีไหม
ว้าย
บ่ายมาทำงานได้ สบาย
FC เมนมาช่องเสือแล้วบอกทำแบบนี้สวย
นี่นะคะ โอ้
เหรอ
สวยมาก
ถ้าไม่ดูเม้นเลยไม่ได้ดูเม้นอะไรเลย
สวยสวย
บอกสวยรี
เสือถ่ายแบบนี้เหรอ
ข้างหน้ามันเนี่ยต้องใส่นะเสือ
เสือสอนจระเข้ว่ายน้ำนะคะสิ
เนี่ยข้างหน้าต้องใส่เราเป็นแค่ทางเดินเล็กๆให้เขาเข้าไปนั่ง
สวยมาก
คลิปของดอกดาวเรือง
เมื่อคืนได้แล้วหลายคลิป
จริงๆข้างๆเราก็ใส่ได้นะ
ตุ่ม
มาเอาแม่
เดี๋ยวดูนี่ก่อนดูว่ามันพอไม่พอ
ก็เหลือสองคลิปเขาก็เลยยศไว้สักตัว
นั่นใส่ยัง
มันเลยไม่ได้
ตอนเย็นมีของดีป้า
ฮะ
มันถึง9แล้วมันถึง8แล้ว8คลิปแล้วไม่รู้มันยังไม่
มีคนเกินแล้วเหรอ
นี่นะคะ สวยงาม ไปแล้วขนย้ายดาวเรือง ไปนะคะสิ้
โอ ย่าอาชิกับนิตยาขยัน
ไม่น่าเชื่อ
ไม่น่าเชื่อ มีผู้ช่วยตัวน้อยด้วย
ไม่น่าเชื่อนะสิ
มีคนช่วยตัวน้อยด้วย
เดี๋ยวให้เดียวก่อนลูก เดี๋ยวก่อนออกก่อนออกก่อน
ก่อนนะ เอาพี่ก่อน
ใช่
ไม่พอเหรอไม่พอ
ยังไม่พอ มี10 ต้นพอดี
โอ้โห ตัว น้อย โทรศัพท์มันจะถ่ายได้ไหมเนี่ย นี่ อ้าวไปแล้วจะไปทางไหนไปแล้ว
ต้น
ทางไหน
ต้องเข้าที่เดียว
โอ้โอ้
ไม้อ่อนแรง นะผู้ชาย ฮะ อันไหน เอาเบิร์ดนะ ที่ตอกรักไว้นะ จะหัดมันคนนี้
ไปปักต้นขัดมอน
ไปตักต้นขัดมอน อ๋อ โอ้ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสิ
คู่เลย
คู่ใครคือคู่เรา
ว้าว
จ้า
สวย
ฮะ
สวยมาก ไอ้ยา
ย่าไอเดียดีๆนะ
ไอเดียป้าแล้วเนี่ย
สวยมาก สวยมากครับ
อืมอืม
อ้าวค่ะ
ไม่ตีนเจ้านะใส่นะคู่หนึ่ง
ป้าเขียนใส่กระดาษเป็นล็อกให้ยังดีเลย
อืม
โอ้น้องเมย์จะเอาเหรอลูกป้าโอ้เก่งจังเลยโอ้เพชรปนิดมามา โอ้ยเป็นตะแพงให้ได้ลานก็ได้ไปลูก ไปเข้าผมไปนะ จัดให้หน่อยสักสองล็อกนี่
อ๋อได้ครับ
จัดให้หน่อยให้หน่อย
ได้
ทำไมงั้นเดี๋ยวลุงมาเดี๋ยวลุงจะลงเลยไง
ขาดอีกกี่ ขาดอีกกี่อันอ่ะ สามสี่ห้า
อ่ะ
อันนี้มีสอง
เอาตรงนี้ไปด้วยนี่นี่ไง
สี่
ให้เขาดึงตรงนี้ไปด้วยเนี่ยข้างนอกตรงนี้จะเสียบเอา
ด้านหน้าไม่ดีเหรอป่ะด้านหน้าเอาจากสองชั้นเป็นชั้นเดียวก็ได้ด้านหลังป้ายอ่ะ
ฮะ ไม่เป็นไรเพราะข้างหลังก็จะปิดห้องนี่ไงถ้าเราถอดตรงนี้มาเสียบตรงนี้อยู่แล้วเราใส่ตรงนี้ไปให้พอ ใส่แค่10 อันอันนี้5อันนี้5
อีกกี่ล็อกครับอีกล็อกหนึ่งอ่ะ
2
หนึ่งสองนี่เหรอ
สองล็อก ล็อกละห้าก็เป็น 10 อัน
ไอ้เสือกับพี่กดช่วยกันหามก็ได้จะได้ไวเพราะว่าถ้าลุงมาลุงจะลงนะเพราะมันจะไม่ทัน
ได้ครับได้ ลงตรงนี้เลยเหรอ
ลุงจะลงที่เดิมไงถ้าเราห้ามไม่ทัน
เอาด้านในนี้ไปเลยเหรอพี่เสือไม่ใช่ด้านนอกเหรอ
ไป
ไม่อันนี้
ช่วย
ใช้ปักไง
เสือจะเสียบนั่นน่ะเสียบ
สว
ข้างนอกเราลืมไปข้างในใช้ปัก
ไม่เริ่มกับแถว
แม่ดอกอะไรใหญ่ใหญ่ใหญ่
แรกอันนี้ปักอยู่แล้ว
สวยมากเลย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เมื่อคืนหนูเอาลงไม่เห็นดอกใหญ่ขนาดนี้นะเช้ามามัน
อ้าว
หรอ
ใหญ่
เหรอ
มันใหญ่ขึ้น
ภายในพริบตาเลยย่าเอ้ย
ถ้าพรุ่งนี้ใหญ่กว่าเดิม
เอาเลยนั่นแหละประมาณนั้นแหละ
โอ้อันนี้ไม่ได้ลดมันเลยนี่เลยเหี่ยวแล้วนี่
ลุงใกล้ถึงยังครับ
อ้าวเรามองเห็นกันแล้วจ้าเอ๋
เอาจะเอาออกทำไมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำมาใส่ต้นนี้ก่อนมันเหี่ยวแล้วนี่
ทำใหม่เหรอ
ปัก
เดี๋ยวจับไว้ก่อน
พอจะเอาฟางไปไว้ทางโน้นไง
เอาออกมาข้างล่างนอก
เราจะปักตรงนี้แทน
เสือมีน้ำไหม
โน
ไม่มีนะโน
โลก็แตก
จุดเซลฟี่โดด
โอ้ต้นนั้นก็ยังแห้วเนาะ
มันรดน้ำไม่ทั่วมันก็จะเหี่ยว ต้องรดให้ทั่ว
มาอีกแล้ว
น้องเมย์คนช่วย เอาทำไมไม่ไปกินนมเลยลูกดื่มนมนู่นใครเอานมลงเมย์ไปอ่ะเห็นไหม
เรื่องอลังตาเสือชอบมาอยู่แบบเนี้ย
หมดแล้ว
มาทุกเช้าทุกเช้า
ทำใหม่เหรอ
แต่รู้สึกอะ
เมื่อเช้าก็เห็นอยู่
เหรอ
แต่รู้สึกอะมาทุกเช้ามันสายจังเลย
ตื่นสาย เรื่องปกติ
ทำใหม่แล้วพี่เจอมันไม่
ตอนแรกเราแค่เหน็บไว้แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนมาเป็นปักไงเพราะเราจะเอาฟางไปไว้ฝั่งนู้น
เสือแล้วไม่เห็นเลยภาษาชาติเจ้านะ
บอ
อ้าว
เป็นไรลูก ฮะ เป็นไร เย็นปาก สวยมากเลยดาวเรือง จะลงตรงไหน
ข้าวหมดไหม ข้าว
ดึงไปเดินเขาเนี่ยนะไปน้อยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ไม่หมด
ข้าวไม่หมด
ไป
จะหมดได้ไงข้าวเยอะแยะ
รถคันนี้ก็หมกลำบัน คันไม่มีก็ ไม่ได้
มันยกอันนี้ยกขามัน
ยก
ปากลงนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ฮะ เดี๋ยวลง
บางทีก็เห็นบาป
นี่นะคะดงดอกดาวเรืองนะคะสวยงาม นะคะสีว้าว สวยมากนะคะก็ฝาก ชมดูคลิปนี้ให้ด้วยนะคะจี ก็ป้าท้ายบ้านก็ได้ออกมา ขนดาวเรืองเป็นคลิปแรก วันนี้นะคะเพราะว่าอยู่แต่ นางก้นครัวนะคะจี นี่นะคะ เขาอยู่ข้างนอกเขาก็ประดับประดอยดอกไม้สวยๆกันนะคะแต่เรา ได้อยู่เป็นนาง เฝ้าหม้อนะคะแต่ตอนนี้ก็ เลี้ยงข้าว เขา เสร็จเรียบร้อยล้างถ้วยล้างจานนะคะถึงได้ออกมา อยู่ข้างนอกนะคะสิ
โอเคทุกคนก็ได้แล้วก็ลองความคิดดูนะ
นี่ค่ะสิ
แม่ยี่ล้มของซ้อมแต่ของซองไปเด้อ
คลิปนี้ก็นี่ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะประดิษฐ์ประดอย สวยๆนะคะสีนี่
หาน้ำเสิร์ฟก่อนเด้อ
ใช้ไม้ค้ำเอาไว้นะ
เอาไหมสายยางจะลากมาให้ นี่นะ
ต้นเราก็ไม่ได้
ว้าวสวยงามมากเลยนะคะจี ป้าก็อยู่ข้างบน
แต่พรุ่งนี้ต้องดึงสายยางมาแล้วรถค่ะ
สวยงามมากเลยนะสิว้าวนี่คือ กำลังตกแต่งดอกดาวเรืองนะคะ
ไปขนมาที่จะเสร็จแล้วยาที่
นี่นะ
สู้ๆ
ลุงมาก็เสร็จพอดี
นี่นะคะสิ
ลงมาก็เสร็จพอดี
ลุงบอกว่ามีหยังไม่หยังก็เลยขับรถจ้า
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ยาที่บอกว่า